สวัสดีคุณผู้ชมครับผม โอ้ อยู่ตำบลอยู่ขวางมีก็บ่มาตักเนาะน้ำเนาะ เย้พี่น้องครับ หาคอนเทนต์กันพี่น้องครับ บ้านเจ้าของมีบ่เติม คักหลายบ่มัดพาเพลิน โอ้น้ำมันสร้างบ่ลิตรละ5 บาทอ้วน ถังละ5 บาทแบบนี้ บุญละบ่มัดสิแล่นไปเติมบุญละครับ อำเภอเสบุญละหรือร้อยเอ็ดบุญละ เอาเหรียญมาบ่หรอ พี่น้องบ่เชื่อบ่เบิ่ง นะ กงลองหลด พี่น้อง เอาคือซ่าแท้ อยู่บ้านบางเขนี่บักจืดเลยเด้อพี่น้องบึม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 เลยถอดท่านกับท่าน นี่ครับ อยู่นาวีเลยครับเด้อ บ้านนาวีหมู่ที่3นี่ ตำบลศรีวิไลอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดโอ้มาเอาน้ำขามเขตเลยมื้อนี้ โอ้ล้นเลย5 บาทพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ตัว อีหลี นี่ครับถังต่อไปพี่น้องครับ เพิ่นวัดมาเรียบร้อย สายพ่อกระเทือน สิเอามาสายสิใหญ่ๆให้มันยาวอีกสัก50 เซนก็บ่ได้ เงือดหลายสายบ่กี่บาทได้พี่น้องสายน้ำ ถ้าถอยมาอีกมัน หะหัวเขาเจ้าเลยเหยียบตะปูความ บ่คุ้มเลยเด้พี่น้อง บ่ว่าดงแจ้งบ่ว่าน้องจอก บ่ว่า วังเขครับสายนี่เขาให้กฎหมายมาซ้ำนี่บ่พี่น้องนี่1 เมตร2 เมตร 50พี่น้องครับ โอ้ย ยากไรก็ไปซื้อสายมาเองบ่สิว่า ไปกดใส่ก็ซื้อสายมาแล้วมันถอดได้แล้วพี่น้องครับ หรือว่าเขาเจ้ายามันหายบ่เอายาวๆมาไว้ มันเติมน้ำมันกี่ครั้งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยลุดลุดลุดเห็นบ่ เว้าพืชเนี่ย เว้าพืชเนี่ยลุดเลยบัดนี้เห็นบ่ หายไปแล้ว สองขันเหมือนกัน สายมันสั้นนะพี่น้องนะ เดี๋ยวสิเอาลงไปวางข้างล่างดีกว่าครับ เดี๋ยวมันหลุดอีก ออกกำลังกายนะพี่น้องครับ อย่าหลุดเด้อ สำบายดีครับพี่น้องครับ ทั่วทิศทั่วแดน บ่เต็มนี่บาน ถังนี่พี่น้อง เพราะว่ามันหลุดออกว่าหั่นเนาะ อาจสิเต็มก็ได้มันออกไป ว่าเพิ่นเฮ็ดเผื่ออยู่แล้ว เผื่อมันหล่น เผื่อสายหลุด ก็เป็นไปได้นะครับพี่น้อง อีหลีเพิ่นให้เกินมาอยู่แล้วพี่น้องครับ โอ้ คือดีนะ นั่น ขนาดสายหลุดเหี่ยนะพี่น้องครับนี่ 5 บาทเหลือเลย เอ้า หลุดอีกแล้ว โอ้ย ขนาดหลุดยังเต็มเลยพี่น้องเนี่ย หลุดไปสามคัน โอ้ บรรดาพี่แน่นอนเนาะ พูดอะ เอาเหรียญ 10 เลยได้บ่เนี่ย พี่น้อง เห็นบ่ เขาเจ้าคือบ่ใส่เข็มขัด ขัดมันโลด คือว่าลางคนมาก็บ่รู้อิหยังเลยเด้พี่น้องครับ เอาใส่ 10 บาท กดเข้าไป เดี๋ยวค่อยเบรก ออกกำลังกายนำพี่น้องครับ ยามค่ำยามแลงครับพี่น้องครับ บ่าวมัสพาเพลินครับ เหมือนมาเอาน้ำแล้วก็สิแวะไปตลาดดงแจ้งเลยนะครับ แล้วก็กลับเข้าไปเฮ็ดกับข้าวให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือไทม์ไลน์ผมนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน ผมฝากคอมเมนต์ให้สุภาพแหน่เด้อพี่น้องเด้อครับผม อยู่ในกฎเกณฑ์นะครับ ของชุมชนแน่พี่น้องครับผม ครับ พ้อกันคราวหน้าเด้อพี่น้องครับผม สิไปกดบ้านใดก็เดี๋ยวผมสิถ่ายทำให้เบิ่งครับพี่น้องครับ เป็นจั่งซี้ล่ะ บ้านนาวี นี่เป็น นี่ครับ บ้านนาวี ตำบลศรีวิไล อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง กดน้ำข้ามแดนแล้วพี่น้องครับ แต่ว่าเครื่องมันเดินช้าครับพี่น้องครับ เพราะว่าเป็นตู้น้อยไง นี่ตู้บ่ใหญ่ เป็นตู้กดหยอดเหรียญ แบบกับมาตรฐานอยู่ครับ หยอดได้ตั้งแต่ 1 บาท 2 บาทหยอดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นระบุไว้เลยนี่ 2 บาท สีแดงนั่นก็หมายความว่าหยอดบ่ได้ เลข 1ก็คือสีเขียวนั่นคือหยอดได้นะพี่น้อง เหรียญ 5ผ่าน นะครับ เหรียญ 10ผ่านนะ เข้าใจง่ายๆนะครับพี่น้องนะ ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว ว่ากันคราวหน้าครับพี่น้องครับ นึกสิเบิ่งผมยกขึ้นรถอยู่บ่ เฮ้ย เอาลวดแล้ว ปาด คือเป็นคนหลายๆมื้อนี้พี่น้อง เอา ชมบรรยากาศครับ ตลาดนัดบ้านดงแก้งมื้อนี้ <laughs> พ้อเอฟซีอีกซะเนาะ บ้านดงแก้งมื้อนี้ เอฟซีวัยรุ่นแฮงหลาย จะสิว่าบ่มีผู้สาวพี่น้อง พ้อแล้วนี่ร้านเดียวนี่แหละ คุ้มเลย บ่ต้องไปไกล หมู่บ้านไปบันที่เสียดกะลุมแบบนี้แหละครับ เพื่อนอีหยังก็แบบนี้ นั่น ก็ล็อกก็ล็อกก็ล็อกนี่เพื่อนอีหยังก็
ไก่ป๊อบจ้า ไก่เขย่าค่ะ
โอ้ ไก่หยังก็ เอาคุณแม่นั่งอีหยัง เมียหิวบ่ โอ้ สวัสดีครับผม
โอ้ย มือก็ได้ ของลูกของหลานเราอะ
เอาถ่ายไปให้พี่น้องเบิ่งทั่วโลกเลยบัดเนี่ย นี่คืออะไรเอ่ย
ไก่ป๊อบค่ะ กับน้ำ
โอ้ย
เอาไก่ป๊อบนี่ค่ะ
บ่ไปละ อยู่ร้านเดียวพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศอยู่ดงแจ้งเด้อพี่น้องครับ พ่อใหญ่มัด มาถ่ายทำให้เบิ่งถึงบ้านถึงซองมื้อนี้ บ่ต้องไปไส มื้อแลงวันอาทิตย์ บ่าวมัดพาเพลิน โอ้ ลืมถามซ้ำ ชื่อว่าหยังแน่ล่ะครับเนี่ย ชื่อว่าจังไดครับ โอ้ย ข้าแต่โม้หลาย ผู้สาวไปซ้ำ โอ้ เพิ่น เห็นบ่ ข้าแต่โม้หลาย แซ่บๆเด้อน้องหลาครับ เอาอะไรครับ อยู่ ป.ใดกันล่ะเนี่ย ป.2 เอา
ลาวชอบหรือเขย่าลูก
กินผลไม้สองไม้ก็อิ่มดอกเด็กน้อย
ปาปริก้าบอก ปาปริก้าใช่ไหม
อัน ทาน้องบ่ครับ ทาน้อง
นี่วะ ได้กี่
อีลาวบ่นี่อันนี้จักบาทหน่อย
เอา ตลาดนัดบ้านดงแจ้งเด้อพี่น้องครับ
โอ้บ่เอาเว้ยนอกลูกกูสิกินหยังเนาะ
เดี๋ยวไปวีเอสครับตลาดนัดบ้าน ซีเสียด พ่ออ่านเอี้ยบันนี้เสียดแล้วสวัสดีครับพี่
จำเยได้บ่นี่
โอ้ก็ได้ละเนาะ
บ่อยู่ไสซุมื้อนี่
แม่นรุ่นใหญ่ยัดบ่ฮะ
ฮะบ่น้องยัดปีนึง
อ๋อรุ่นน้องแม่ยัดปีนึงเนาะ ยังตึงๆคือเก่าอยู่ตอนนี้
เออใช่อยู่
บ่ อยู่ดีมีแห้ง
จ้าแต่โตอยู่ไสซุมื้อนี่
นี่แหละอยู่หนองจอกนี่ล่ะ
โอ้บ่
มาอยู่ไสใหญ่บัดนี้อยู่บ้านนี่บ่
บ่อย่าอยู่ทางบ้านทางพุ่นล่ะ
โอ้มา
บ่มีแนวกินแล้วลูกเขาเลยว่าไปซื้อกับข้าว
ออกมาธุระ มันสิมีหลายอย่างอยู่บ่เลาะๆเบิ่ง
เออ
หาเบิ่งปลาลำน้ำยั่งไปกิน แซ่บอยู่ดิ นี่ปลาลำน้ำยั่งนี่ถุงละ จักบาทเด้อคุณแม่ นี่เพราะว่าเริ่มสิมันแล้วเด้มั้งนี่ ถุงละ40 บาท ติดสะดุ้งหรือติดด่างครับ ตัวใหญ่ๆเนาะ อันใส่จานไว้เรียบร้อยก็มีเนาะ
หมึกย่างเริ่มสมเรื่องเมาครับเมากับ10 บาทถุงใหญ่ๆครับ
อยากขายอยากขาย
ไปครับถุงละ10 บาท10 บาทครับไปซิ
อุ้ยบักเมาอะ ต้นอยู่หน้าบ้านผมปั๊มถิ่มซ้ำมันแย่สายไฟ ย่าน แย่สายไฟเขาเจ้า
แม่อยู่ดอกวะ
ต้นทั่ว พ่อเตย บักเมาอันนี้แหละ
เมาแง่เนาะ
เมียนหวานบ่ แซ่บ นี่
ไฟพามาตลาดแล้วพุ่น
บักเมาพี่น้องบักเมาเคยเห็นบ่
เมาครับ
นี่พี่น้อง
ถุงละ10 บาทถุง ยังไงไพ่ซี่เลย
10 บาท บักเมาครับ
เจ้าต้องไปขายวันพฤหัสขายหนูเด้อ รู้สึกว่า
อยู่ไสเหรอ
อยู่ไซมุมวันค่ำค่ำ
ไปไกลครับ
ไปขายร้าน
เดี๋ยวเสียน้ำไปดอก
329 259 5890
พุ่นไล่ตัวเลขมารวยๆ ก็แซ่บแล้วอากาศแห้งๆเนาะ ของหวานเริ่มเข้ามาแล้วบัดนี้บุญกฐิน ซื้อไปฝากผู้ใดครับ <laughs> โอ้ไปบักใหญ่เลย บ่คือเด็กน้อยกรุงเทพกับอำเภอเส ครับอำเภอเสเนี่ยดื้อกล้อง เห็นกล้องดีดใส่เลยนะ
เจ้าจะไปข้ามก็ตาเด็กน้อยบ้านมันมึน
เขาเจ้าลึงกล้องว่านั่นผมอยากมากแบบนั้นล่ะ
นั่นเขาล็อก ปิดหมู่หาโมงแล้วแต่ของมันไว้ผู้อื่นเขานำ
แม่น
แม่นถ้าเขาหนูเขานำหนูลงแล้ว บ่ให้เล่นนะมันคือมันล็อก
เขาล็อกเอา
เขาล็อกเอาได้ให้เขา
ไหนเบิ่งขนาดเรียกเหรียญ จักเหรียญนั่นเหรียญ52เหรียญใช่ไหม นั่นละครบแล้วเกินความแล้วนั่น
เดี๋ยวแม่แช่ให้ชาเย็นนะแป๊บนึงชาเย็นปั่น
อันเด็กน้อยแต่ละหมู่บ้านบ่คือกัน แม่น
เอาชาเขียวดีกว่า โอเค
เบิ่งลักษณะคนซื้อคนขายพี่น้องครับ ต่างจังหวัดเด้อ เป็นตลาดบ้านเฮาเอง
อันนี้แคนตาลูปสองแก้ว 50 ค่ะ
ผักขาวใหญ่นะพี่น้องเด้อ ตัวนี้มันสิเกือบ 200 บ่ครับ
140 ครับ
เอา 140 พี่น้อง นี่ 5 บาทก็มี 10 บาทก็มา มักของหวานกินเพราะตั๋วเข้าลงท้อง มักแจ่วบอง ลาบปลาตอง ยำ ส้มผักแป้น มีเบิด เอาทางนั้นก็แม่นต้มจืด กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ พี่น้อง เข้ากันมับเลยล่ะ
มันหมานบ่
โอ้ย ใส่เส้นมัน
มันหมานบ่
เนี่ย
มันหมานบ่
โอ้ แต่แซ่บพี่น้อง
แซ่บค่ะ แซ่บค่ะ
ยำค่ะ ยำ
แม่ค้าต้องผู้งามพุ่น มีแต่ผู้อื่นๆ ปาด
คำ
แต่คนบ่เบิ่งเห็นผู้เนี่ย
แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งหุ่นแม่ค้าโลดซะตัว
เอายังบ่ได้แล้วอยู่ อันนั่งถ่าดนแล้วเด้ คือนั่นแล้วแท้
ได้คิวแล้ว เดี๋ยวได้คิวแล้ว
อยู่ ป.ใดล่ะเนี่ย
ป.5 ใช่ปะจ๊ะ
ป.5
3
ป.1 นางชื่อว่าจั่งใดน้อ น้องหยังเนี่ยครับ ลืมชื่อเจ้าของแล้วบัด คุณ
จ้ะ
ก็มืด
คิวหนูละ ชาเขียวปั่นใส่เฉาก๊วยบอก ฮะ ฮะ ไม่มี ไม่มีไข่มุก มีแต่เฉาก๊วย
โอ้
อะไรนะ
เอาพี่น้องมาเบิ่งเด็กน้อยซื้ออัน
เอาหรือไม่เอา
เอาค่าส่วนตัว ควรใส่นมเย็นๆ
เชื่อได้ปะยังลูก
หมุนบึ้ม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  อ่ะ
น้องสาวยังนี่
เฮ็ดโอโลบักลา
มาน้องลายับขอแม่บ่มีคิวดอก บ่ต้องเข้าแถว
รวม 10 บาท ได้แก้วลูก แก้วเดียวหรือสองแก้ว
เออ ทางพี่ก็ลาบเป็ดพี่น้อง ลาบเป็ด มีแกงขี้เหล็ก ทางพี่ก็มะกอก นี่มะกอก ขอรีวิวมะกอกยกขึ้นเบิ่งกันนะครับ มะกอกป๊าดเอายกขึ้นสูงๆเลยครับ ผมสิเอาขึ้นหน้าปกเลย ยกแล้วยิ้มนำครับผม ให้มันเห็น ตรงๆหน่อยนึง เฮ็ดหน้าตรงๆเลย ยิ้มโลด แม่ค้าต้องยิ้มเด้ แป๊บนึงเด้อ เอาขึ้นให้มันได้ระดับ โอ้ สุดยอดเลย one two three four five พอแล้ว หมู ให้ซิมพร้อม โอ้ แม่ค้าใจดี สงสัยมือกล้องสงสัยต้องซื้อ เอามาอุดหนุน อุดหนุนเลย งานเห็นบ่ มีหยังอีกบาดทางพุ่น เอารีวิวอีกกันนะ นี่ เอายกขึ้นอีก อย่าให้มันบังใบหน้า เดี๋ยวคนสิบ่เห็น ว่าแม่ค้านี่อยู่ทางใด <laughs> อยู่บ้านใดนี่ครับแม่ค้านี่ ดงแจ้ง โอ้ มาขายนี่คือมาอัน เอามาหน่อยแท้ซั่นเด้ เรื่องเดียว วัยรุ่นหลาย <laughs> ส้มตลอด ตำบักหุ่งเนาะ ตำบักถั่ว ไปติดตามช่องเลยเด้อ อันบ่าวมาดพาเพลิน หรือไปติดตามผมหรือบ่ เห็นอยู่บ่ อยู่ไส อยู่ทางไหน เฟซบุ๊กหรือว่าอันยูทูบ โอ้ย อ๋อ ยูทูบก็มี ผมมาอันถ่ายบ้านดงแจ้งยังเขาเจ้าสิจำได้เด้อ ผมมาทุกงานแล้ว เฮ็ดให้คนจำเฮา สิได้ไปย้อมผมแล้ว บ่าวมาดพาเพลินบัดนี้ อัน สวัสดีครับพี่น้องครับ มาหยอดน้ำอยู่บ้านดงแจ้ง โอ้ แม่นอยู่บ้านนาวีพี่น้อง หลังจากนั้นก็ล่วงมาตลาดเลย คือไทม์ไลน์ผมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับพี่น้องครับ ดีมีแฮงทุกคู่ทุกคน เข้ามารับชมคลิปครับ ชมเพื่อความบันเทิงและผ่อนคลายเท่านั้นนะพี่น้องนะ ก็มีแง่คิดดีๆครับ งานผมก็มีวอล์ก งานวอล์กตลาด หรือว่าเฮ็ดคลิปกินโชว์ครับพี่น้องครับ พ้อกันคราวหน้าพี่น้องครับ สวัสดีครับ ยังอยู่กล่องเดียวพี่น้อง อุดหนุนแน่ ผ่านหน้ากล้องบ่าวมาดพาเพลิน น้องละแม่ นี่กับแกล้มอย่างดีเลยเนี่ย ได้หยังไปกินแลงล่ะมื้อนี้ ฮะ นั่นบ่แนวกินแลง โอ้ พี่น้องครับ วัยรุ่นบ้านอีหยังก็ บ้านอีหยังเนี่ย เอา โอ้ย คือท่าใหญ่แต่ถามบ่ปากนะ เดี๋ยวมามัดซุ่มก็ได้ ที่บ้านไหนนะ อันน้องลาเนี่ย บ้านอีหยังเนี่ย ดงแจ้งบ่ อ๋อ ไป กลับบ้านซะบัดเนี่ย เดี๋ยวสิเหมา
เดี๋ยวมื้อใหม่หนูสิเอามาให้ถ่าย
บ่าวมัดพาเพลินมานั่งอยู่นี่หลายนาทีแล้วพี่น้องนะ เขาเจ้าย้านกล้อง บ่าวมัดพาเพลินบ่กล้าซื้อเลย ขนมหม่องนี้บัดนี้ ว้าย มาสร้างเป็นเนี่ย อยู่บ้านใดครับ แม่ค้า
แจ้งค่ะ
เอา ดงแจ้ง เฮือนอยู่ไส
ทางออกไปหนองจอกค่ะ
หลังใด หลังใหญ่ๆ บ่